จิตที่สับสน วิตกกังวล ไม่เปิดเรื่องน้ำเสียงนุ่มลึกสงบ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ หลายครั้งใจของเราก็พลอยวิ่งตามไม่หยุด แต่ยิ่งวิ่งตามเท่าไร ใจกลับยิ่งเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความกังวล เล่าเรื่องประกอบ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพิมพ์ เธอเป็นคนทำงานหนัก มีภาระหลายอย่าง ทั้งครอบครัวและงานที่รุมเร้าในทุกคืน เธอมักจะนอนหลับไม่สนิท จิตใจเต็มไปด้วยความคิดสับสน วนเวียนถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ถ้างานพรุ่งนี้ผิดพลาดจะทำยังไง ถ้าลูกสอบตก ฉันคงเสียใจ แล้วอนาคตข้างหน้าล่ะ จะดีหรือแย่ เสียงความคิดเหล่านี้ไม่เคยหยุดพัก พระอาจารย์ผู้หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า open quote ความกังวลไม่ได้ทำให้อนาคตดีขึ้น มีแต่ทำให้ปัจจุบันเราทุกข์มากขึ้นเท่านั้น close quote สิ่งที่พิมพ์เผชิญไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะใจของมนุษย์นั้นมักหนีไปอยู่กับอดีตและอนาคต แต่เหลือสิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ คือปัจจุบัน พิมพ์ได้ลองนั่งเงียบเธอหลับตา หายใจเข้า หายใจออก อย่างช้า รับรู้ลมหายใจไม่รีบ ไม่เร่ง เธอเริ่มเห็นว่า แม้ความคิดจะยังวนเวียน แต่ใจค่อยๆ สงบลง เมื่อฉันกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความกังวลก็บางลงไปทีละน้อย ความกังวลเกิด เพราะเราปล่อยใจไปก่อนเกินปัจจุบัน การอยู่กับลมหายใจคือยาสำคัญที่ช่วยให้เรากลับมา และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ทุกปัญหาที่เราคิดว่ายิ่งใหญ่นั้นจะเล็กลง ทุกครั้งที่ใจสับสน วิตกกังวล อย่าลืมว่าเพียงเราหยุด หายใจเข้าอย่างรู้ตัว แล้วหายใจออกอย่างรู้สึก ใจก็จะค่อยกลับมานิ่ง และความทุกข์จะคลายลงในที่สุด ที่เครียดกับงานและครอบครัว ธรรมะ กังวลไม่ช่วยอนาคต แต่ทำให้ปัจจุบันทุกข์วิธีคลายอยู่กับลมหายใจ ตอนที่ 2 ใจที่วิ่งตามความคาดหวัง เรื่องเล่า นนท์หนุ่มที่พยายามทำให้พ่อแม่ภูมิใจ แต่ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ธรรมะ ความคาดหวังมากไปทำให้ใจถูกบังคับ วิธีคลายทำด้วยใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะความคาดหวัง เมื่อความชราเข้ามาเยือน เรื่องเล่าหญิงชราสูญเสียสามีทำให้จิตใจเศร้าโศก ธรรมะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป วิธีคลายใช้การพิจารณาความไม่เที่ยง ปล่อยวางมิใช่การแพ้ คนหนุ่มแพ้การสอบแข่งขันไม่ชนะ ธรรมะ การปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง วิธีคลายมองว่าความพ่ายแพ้ก็เป็นครูคนหนึ่ง แม่ลูกในเส้นทางธรรม เรื่องเล่า แม่สอนลูกนั่งสมาธิให้ใจสงบ ธรรมะ ความสงบเล็กในใจคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วิธีคลาย ฝึกสมาธิร่วมกันในครอบครัว ใจที่วิ่งตามความคาดหวัง เสียงบรรยายเปิด หลายครั้งที่มนุษย์เราวิ่งตามความคาดหวังของผู้อื่น จนลืมถามหัวใจตัวเองว่า แท้จริงแล้ว เราต้องการอะไร นนท์เป็นชายหนุ่มอายุ 20 กว่า ตั้งแต่เด็กเขามีความฝันอยากเป็นศิลปิน แต่พ่อแม่กลับอยากให้เขาเป็นหมอ เพราะครอบครัวเชื่อว่า อาชีพแพทย์มั่นคง และเป็นที่ยกย่องในสังคม ดังนั้น นนท์จึงพยายามเรียนตามที่พ่อแม่ต้องการ อ่านหนังสือจนดึก ทำกิจกรรมตามที่ครอบครัวคาดหวัง ทุกครั้งที่ได้เกรดดี เขาได้รับคำชม แต่ในใจลึก กลับรู้สึกว่าเปล่า นี่คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริง หรือแค่สิ่งที่พ่อแม่อยากให้ฉันทำ พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า open quote ความคาดหวัง คือกรงขังใจที่มองไม่เห็น คนที่อยู่ข้างนอกคิดว่าดี แต่คนที่อยู่ข้างในกลับรู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เหตุการณ์คลี่คลาย วันหนึ่ง นนท์ได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม ในความเงียบสงบ เขาได้ลองนั่งสมาธิครั้งแรก แรกใจยังฟุ้งซ่าน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง เขาเห็นว่า ตลอดมาเขาใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มความหวังของคนอื่น แต่ลืมเติมเต็มหัวใจของตัวเอง เมื่อเขาตั้งสติ หายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ความหนักอึ้งในใจค่อยเบาลง สอนมาความคาดหวังของคนรอบตัว เราไม่อาจห้ามได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่เอามาเป็นเครื่องพันธนาการใจ การตามความหวังของผู้อื่น ไม่ผิด แต่ต้องไม่ลืมว่า ชีวิตนี้เป็นของเราเอง ความคาดหวังคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องแบกไว้ทั้งหมด การฟังหัวใจตัวเองสำคัญไม่แพ้การทำตามเสียงคนอื่น การมีสติคือกุญแจที่จะพาเราออกจากกรงขังที่ชื่อว่าความคาดหวัง ทุกครั้งที่ใจเหนื่อยจากการวิ่งตามสิ่งที่คนอื่นต้องการ จงหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึก แล้วถามตัวเองว่าแท้จริงแล้ว หัวใจฉันต้องการอะไร เมื่อความชราเข้ามาเยือนเสียงน้ำเสียง ความชราเป็นแขกที่ไม่เคยมีใครอยากต้อนรับ แต่เมื่อถึงเวลา มันก็เข้ามาเคาะประตูใจเราเสมอ เดือนเป็นหญิงชราวัยใกล้ 70 เธอใช้ชีวิตคู่กับสามีมากกว่า 40 ปี แต่ไม่นานมานี้ คนที่เธอรักที่สุดกลับจากไปอย่างกระทันหัน บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเงียบเหงา ทุกมุมบ้านเต็มไปด้วยความทรงจำ เดือนมักนั่งมองเก้าอี้ตัวเก่าที่สามีเคยนั่ง แล้วน้ำตาก็ไหลไม่หยุด ทำไมต้องเหลือฉันไว้คนเดียว ถ้าไม่มีเขา ฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไร พระอาจารย์รูปหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า open quote ความเศร้าโศกมิใช่เพราะความตายพรากเราไป แต่เป็นเพราะใจเราไม่ยอมรับความจริงของชีวิต เหตุการณ์คลี่คลาย คืนหนึ่ง เดือนได้ยินเสียงระฆังจากวัดใกล้บ้าน เธอตัดสินใจเดินเข้าไปกราบพระ และเล่าเรื่องราวด้วยน้ำตา พระอาจารย์เพียงยิ้มอ่อนแล้วกล่าวว่า โยมเอ๋ย ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานแล้วร่วงโรย ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จีรังยั่งยืน แม้แต่ตัวเราเองก็ต้องจากโลกนี้ไปเช่นกัน คำสอนนั้นทำให้เดือนค่อยๆ ตระหนักว่า สิ่งที่เธอสูญเสีย ไม่ใช่เพียงเธอคนเดียวที่ต้องเจอ ทุกชีวิตบนโลกนี้ล้วนหนีไม่พ้นความไม่เที่ยง คือธรรมดาของสรรพสิ่ง เมื่อยอมรับความไม่เที่ยงได้ ใจก็จะค่อยคลายความชรา ความรักที่แท้จริงไม่ได้หายไป แต่ยังอยู่ในความทรงจำที่งดงาม ความชราไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่สอนให้เราเข้าใจความจริง การยอมรับความไม่เที่ยงคือหนทางแห่งการปล่อยวาง เมื่อใจยอมวาง เราจะพบความสงบแม้อยู่ท่ามกลางการสูญเสีย ความชราอาจเข้ามาเยือนบ่อยครั้งในชีวิตเรา แต่จงจำไว้ว่าทุกสิ่งล้วนชั่วคราว แม้ความชราเองก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดกาล ตอนต่อไปจะเป็นตอนที่ 4 ทางชีวิต ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะชนะ แต่ทุกครั้งที่แพ้เราสามารถเรียนรู้และเดินต่อได้เสมอ เล่าเรื่อง กานต์เป็นชายหนุ่มที่มุ่งมั่นอ่านหนังสืออย่างหนัก เพื่อสอบเข้าเป็นข้าราชการตามที่ครอบครัวหวังไว้ เขาทุ่มเวลาแทบทั้งหมดในการเตรียมสอบ และทิ้งเพื่อนฝูง งานอดิเรก และสิ่งที่ตัวเองรัก วันประกาศผลสอบ กานต์กลับไม่ติดอันดับ โลกทั้งใบของเขาเหมือนถล่มลงทันที ฉันทำเต็มที่แล้ว ทำไมยังไม่สำเร็จ ฉันคงไร้ค่า คงไม่มีทางก้าวหน้าได้อีกแล้ว เขาปล่อยให้ความผิดหวังกัดกินใจ จนกลายเป็นทุกข์ใหญ่ที่ไม่รู้จะก้าวผ่านอย่างไร ปรายแทกธารมา พระอาจารย์กล่าวไว้ว่า open quote ความล้มเหลวไม่ใช่การสูญเสีย หากแต่เป็นโอกาสที่ธรรมชาติมอบให้เราเรียนรู้ความจริงของชีวิต close quote เหตุการณ์คลี่คลาย วันหนึ่ง กานต์ได้มีโอกาสไปนั่งฟังธรรมที่วัดใกล้บ้าน พระอาจารย์เล่าถึงเรื่องชายหนุ่มอีกคนที่เคยสอบตกหลายครั้ง แต่กลับใช้โอกาสนั้นหันมามองใจตนเอง และพบทางใหม่ที่เหมาะสมกว่า พระอาจารย์พูดประโยคหนึ่งที่สะกิดใจเขา การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง และไม่ให้ใจถูกพันธนาการด้วยความคาดหวัง เมื่อฟังแล้วกานต์เริ่มเห็นว่าความล้มเหลวครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นโอกาสให้เขาได้มองเส้นทางอื่นที่อาจใช่สำหรับหัวใจตนเอง ความล้มเหลวเป็นเพียงเหตุการณ์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา การยึดติดกับผลลัพธ์จะนำมาซึ่งความทุกข์ การปล่อยวางคือการปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการใจให้เป็นอิสระอีกครั้ง ชีวิตไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว การแพ้ในวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะรูปแบบใหม่ ผู้ที่รู้จักปล่อยวาง จะได้พบความสงบแม้ในวันที่พ่ายแพ้ จงจำไว้ การปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามใจหวัง และเมื่อใจวางลงได้ เส้นทางใหม่ก็จะปรากฏขึ้นเสมอ ตอนสุดท้าย ตอนที่ 5 แม่ลูกในเส้นทางเปิด น้ำเสียงนุ่มอบอุ่น ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พ่อแม่มอบให้ลูก ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ แต่คือหัวใจที่สงบ และรู้จักพึ่งพาตนเองด้วยธรรมะ แอนนาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง มีลูกชายวัยประถมชื่อต้นกล้า ในแต่ละวัน แอนนามักเห็นลูกชายหงุดหงิดง่าย โกรธเวลาสอบได้คะแนนน้อย หรือเสียใจเวลาถูกเพื่อนล้อ วันหนึ่ง หลังจากเห็นลูกนั่งร้องไห้เพราะถูกเพื่อนแกล้ง แอนนาจึงนั่งลงข้างกอดลูกไว้ แล้วพูดเบาว่า ลูกเอ๋ย ถ้าใจเราแข็งแรง ต่อให้ใครล้อ ใจก็ไม่เจ็บ ต้นกล้าหยุดร้องแล้วหันมาถามแม่ว่า แล้วทำยังไงใจถึงจะแข็งแรงครับแม่ เหตุการณ์คลี่คลาย คืนนั้นแอนนาพาลูกนั่งสมาธิเป็นครั้งแรก เธอสอนให้ลูกนั่งหลังตรง หลับตาบอกวัน แล้วบอกว่า หายใจเข้านะ ลูก ใจก็รับรู้ หายใจออก ใจก็รับรู้ แค่ทำอย่างนี้ ใจก็จะสงบขึ้นเรื่อยๆ ต้นกล้าทำตามอย่างเงียบๆ แม้จะไม่นาน แต่เขารู้สึกว่าหัวใจเบาขึ้น ความล้าหายไปทีละน้อย เหลือเพียงความสงบในใจ พระอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่า การฝึกสมาธิเปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้ รดทุกวัน ต้นไม้ก็เติบโต ใจที่ฝึกสติทุกวันก็จะเข้มแข็งเช่นกัน สอนธรรมะ สมาธิไม่ใช่เรื่องไกลตัว เด็กก็ฝึกได้ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ เมื่อใจสงบ เราจะรู้จักปล่อยวางสิ่งเล็กน้อยที่เคยทำให้ทุกข์ ครอบครัวที่มีธรรมะร่วมกัน จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและกำลังใจ ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับลูก คือหัวใจที่สงบและสติที่มั่นคง ธรรมะมิใช่เพียงคำสอน แต่คือสิ่งที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน